Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ
สเปค OPPO A38 มือถือราคาประหยัดที่จะมาพร้อมกับดีไซน์สวยงาม ความจุเยอะ แถมยังให้ชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์ครับ เตรียมพบกับ OPPO A38 ซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นรุ่นใหม่ล่าสุดในราคาประหยัดอย่าง A Series เร็วๆนี้ครับ ที่จะมากับความต้องการได้อย่างครบครันในเรื่องการบันเทิง และยังมีดีไซน์สวยงาม พร้อมกับความจุเยอะจับใจ แถมยังรองรับการชาร์จไว SuperVOOC 33 วัตต์ นอกจากนี้ยังจะใช้หน้าจอ 90 Hz อีกด้วย Oppo ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง A Series โดยจะจัดเต็มทุกความบันเทิง และจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล HD+ ขนาด 6.56 นิ้ว ซึ่งจะรองรับ Refresh Rate ลื่นๆ อยู่ที่ 90 Hz ความสว่างสูงสุด 720 เนตและหน้าจอมาในดีไซน์แบบหยดน้ำ โดยจะมีด้วยกันอยู่ 2 สี ได้แก่สีทองและก็สีดำครับ ซึ่งในรุ่นนี้จะใช้พื้นผิวแบบด้าน ไม่ทำให้เป็นรอยนิ้วมือง่ายครับ พร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP54 ในส่วนชิปจะใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Helio G85 ประกบคู่กับความจุขนาดใหญ่ ให้ความจำจุใจอยู่ที่ 128 กิกมาพร้อมกับแรม 4 กิกครับ และสามารถเพิ่มได้อีก 4 กิก แถมยังรองรับ microSD Card ได้สูงสุดถึง 1 TB ส่วนแบตเตอรี่ให้มาขนาดใหญ่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยการใช้เทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ จึงจะใช้เวลาจาก 0 หา 50% ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นเองครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ OPPO A38 นะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ
กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี